สวัสดีจ้า Jab's Channel จ้ามื้อนี้แจ๊บมาเก็บเห็ดจ้า เห็ดมันเริ่มหวายแล้วจ้ามื้อนี้แจ๊บก็เลยมาเข้าสวนนิดนึงเข้ามาเบิ่งว่า ยังมีเห็ดอีหยังเกิดบ่มื้อนี้ก็เลยย่างเลาะๆสวนเล่นจ้า กะ เบิ่งบรรยากาศจ้าพี่น้อง นี่จ้า เห็นบ่เนาะบรรยากาศสวนเฮา เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะ ก็เห็นพี่น้องว่าอยากเบิ่งบรรยากาศรอบๆเนาะนี่นะจ้าบรรยากาศรอบๆสวน ตอนนี้ตัดหญ้าแล้วจ้านี่มากับโดนัทจ้า นี่จ้ามากับโดนัท ก็ให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆรอบๆสวนเนาะจ้าเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ เห็ดบ่มีจ้าหวาย ก็มาย่างสอดแหนมเบิ่งเห็ด มาย่างเบิ่งว่ามันเกิดบ่เกิด ดินชุ่มชุ่มพี่น้องแต่เห็ดบ่เกิดจ้าฝนเมื่อวานตกแฮงคัก นี่จ้ารอบๆสวน กะฝั่งนี้ก็สิรกแน่หญ้าคามันขึ้นกะตัดแล้วล่ะจ้าขึ้นอีก นี่จ้า สวนที่พี่น้องถามมาเนาะจ้าเนาะ นี่ ย่างมาพ้อเห็ดแล้วจ้าย่างเล่นย่างหัว มาพ้อเห็ดดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่จ้าย่างมาพ้อเห็ดแป้งจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเก็บให้เบิ่ง นี่จ้าดอกกำลังพอแกงเลย เห็ดแป้งดอกช่วงนี้เห็ดแป้งออกจ้ากับบ่หลายดอก ดินชุ่มชุ่มพี่น้องดินอันฝนมันตกเมื่อวานนะจ้า พี่น้องจ้าโชคดีนี่ พ้อเห็ดผึ้งหวานจ้า แม่นบ่แม่นเห็ดผึ้งหวานบ่จ้าคลิปก่อนๆแจ๊บเคยถามพี่น้องไปเนี่ยจ้า เบิ่งเบิ่ง ดอกน้อยๆนึง งามคักพี่น้อง มาจ้ามาเก็บนำกันดอกน้อยๆก็เอาละมื้อนี่ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะ นี่ ทดลองขาตั้งกล้องจ้ะพี่น้องคลิปนี้ ว่าสิชัดบ่ <laughs> สามดอกนะ เห็ดอยู่สวนไว้ก็จริงจ้ะแต่ว่าไว้แบบ มันก็ยังมีเห็ดหน้าขาวเห็ดแป้งให้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ได้แจ่วทุกมื้ออยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเห็ดระโงกยังบ่ออกก็อดใจรอก่อนเนาะจ้ะ มื้อนี้พาชมสวนแล้วก็ ทดลองขาตั้งกล้องจ้ะ ทดลองว่าเอามาตั้งแล้วมันสิชัดบ่มันสินิ่งบ่จั่งซี้นะจ้ะ แต่ว่าขาตั้งกล้องมันบ่มีกันสั่นจ้ะพี่น้อง มื้อนี้กะชมรอบๆสวนไปนำกันเนาะ นี่มุมที่แจ๊บแพนให้เบิ่งเนี่ยเนาะ ที่แจ๊บถ่ายเบิ่งกะเป็นมุมมันเห็ดระโงกขาว เนี่ย ช่วงนี้เห็ดระโงกขาวออกจ้ะ เห็ดระโงกขาวออก ออกเลยเนี่ย แถวเนี่ย ออกบานสะพรั่งซี้ละ มื้อนี้ได้สามดอกอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปหาต่อจ้ะ ย่างไปย่างมาก็เห็นเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง ก็ได้เก็บแน่ คนมาเก็บเห็ดเนาะ เห็ดแป้งจ้ะ เห็ดแป้งตุ่มๆ นี่ละแซ่บ ดอกนี่บานแน่ นี่จ้ะ เห็นบ่ บานเฒ่า เสียดายแท้เนาะ เอาไปก่อน เอาไปก่อน ได้ห้าดอกแล้ว <laughs> จ้าพี่น้อง คลิปนี้กะอย่าว่ากันเนาะ แจ๊บกะบ่ได้มาบ้านโดน ก็เลยอยากมาหาเห็ด เห็ดกะบ่มีให้แจ๊บเก็บ แจ๊บก็เลยย่างเล่นอยู่อ้อมสวนนี่ละจ้า ก็มีเห็ดแป้ง เห็ดผึ้งหวานให้เก็บแหน่ กะอยากให้พี่น้องเห็นบรรยากาศสวนนำกัน แล้วก็มาเก็บเห็ด เห็ดแป้ง เห็ดหน้าขาวนำแจ๊บเนาะจ้ะเนาะ อันแจ๊บเห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง มาจ้ะ มาเก็บนำกัน เห็ดหน้าขาว เดี๋ยวเต็มเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งจ้า เดี๋ยวกลับกล้องก่อน นี่จ้า เห็นนำกันบ่ นี่ นี่ดอกหนึ่ง แล้วก็นี่จ้าพี่น้อง ดอกหนึ่ง นู้นตรงนั้นอีกจ้า นี่ ข้างหน้าพุ้นก็มีจ้า พุ้นน่ะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้า บ่ซ่า บ่ซ่า อุ้ย แจ๊บเข้าป่ามาซื่อๆ มื้อนี้ได้เก็บเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย ดีใจนำแจ๊บแน่เด้อ มื้อนี้แจ๊บได้เก็บเห็ด นี่ เบิ่งใกล้ๆ เล่นขาตั้งกล้องนิดนึงจ้ะมื้อนี้ ได้ขาตั้งกล้องมาใหม่ กะมุมกล้องกะยังแพนบ่เป็นเด้อจ้ะ อย่าว่ากันเนาะ กะเรียนรู้ไปเรื่อยๆ นี่ ตะกร้าคู่ใจ ไข่น้อยจ้ะ ไข่น้อยมันนี่ ไข่เห็ดแป้ง แซ่บเด้นี่จ้ะ เนี่ย นี่ละแซ่บ อึ๊บ ดอกก็น้อยแน่ โอ้ย ปวกกิน เสียดาย โอ้ย เห็ดแล้งบ่นี่เขาเอิ้น <laughs> พี่น้องจ้ะ นี่เบิ่งจ้ะ ได้หลายแล้วเด้ มาตรงนี้จ้ะ นี่ดอกยังงามเลยนี่ มันก็ออกพอให้ได้เก็บอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง เนี่ย ได้แกงทุกมื้อล่ะ เห็ดหน้าขาว มาพ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่ ดอกงามๆทั้งนั้นเลยเนี่ยจ้ะ หม่องละดอกสองดอก เห็ดแป้งจ้า เบิ่งเบิ่ง อันนี้อีหยังเนี่ยจ้ะ มาลุ้นนำกัน เห็ดถ่านเน่า เห็ดถ่านใหญ่หรือเห็ดถ่านเน่าพี่น้อง เอ้ย มันเน่าแล้ว ผู้ใดอยากได้เชื้อจ้า นี่นี่นี่ คลิปนี้คลิปเดียวเด้อ ดอกนี่ดอกเดียวพร้อม แจ๊บเห็นเห็ดถ่าน เดี๋ยวแจ๊บสิเก็บไปเฮ็ดเป็นเชื้อให้จ้า เบิ่งเบิ่ง อืด ดอกบักใหญ่ นี่เบิ่งจ้า เอาไปเป็นเชื้อได้อยู่ มีผู้ใดอยากได้เห็ดถ่านกะทักมาถามในนี่ได้เด้อจ้า ในเพจพี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้า โอ้ เสียดายแท้วะ นี่จ้า เบิ่ง เดี๋ยวเก็บไปให้พี่น้องเอาไปเป็นเชื้อเนาะจ้า เพราะว่าเห็นมีคนถามมาหลายอยู่จ้า แต่ว่าดอกนี่คงสิได้มีเจ้าของแล้วล่ะจ้า สิส่งให้เพิ่น เดี๋ยวเก็บไปก่อนเนาะ อยู่สวนเจ้าของเชื้อหลายแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาไปให้พี่น้องเอาไปเฮ็ดเชื้อก่อน ดอกเต็มตะกร้าเลยพี่น้อง <laughs> ดอกใหญ่เลยจ้า นี่จ้า เห็ดยูคาจ้าพี่น้อง เห็ดยูคาก็มีจ้าพี่น้องในสวน มีทุกอย่าง เห็ดดอกละ หม่องละดอกสองดอก นี่จ้า นี่ เห็ดถ่านดอกงามมื้อนี้ ได้อยู่เด้อ เห็ดถ่านจ้า โอ้ย ก็ได้หลายปานนี้ละ ขนาดย่างเล่นย่างหัวได้เนี่ยจ้า นี่อีกดอกหนึ่ง หนึ่งพอดีเลยเด้นี่ แข็ง พอดีจ้า มันบ่โฟกัสเนาะ ในป่าเห็ดก็มีกระทกโลกบัดทีเนี่ยพี่น้องเอ้ย อันลุงเรามาปลูกไว้จ้ะ มันก็เลยขึ้นต้นไม้ มันก็หล่นลงมา กระทกโลกป่า กระทกโลกบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> พี่น้องจ้า มื้อนี้โชคดีหลาย เห็ดระโงก เห็นบ่เนี่ยพี่น้อง เห็นเห็ดระโงกนำกันบ่จ้า ดอกเดียว สิได้ย่างเลาะหาเด้เนี่ยจ้า ย่างมาเห็นดอกหนึ่งพอดีเลยเนี่ย อู้ขอเก็บภาพแป๊บนึงด้วยจ้ะ ป๊าดเขาเอิ้นว่าโชคดีของแจ๊บจ้ะพี่น้องขึ้นมามื้อนี้ มาเก็บเห็ดย่างวนเบิดป่าบ่มีเห็ดละโงกบัดที่นี่เห็นดอกเดียวจ้ะพี่น้องตื่นเต้นหลายเนี่ย มันแสดงว่ามันกำลังออกเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยฝนตกแฮงเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ตกแฮงคือกันจ้ะแต่ว่าแบบดินมันกำลังได้ที่เนาะ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง ได้เก็บเห็ดละโงกน้ำดอกเดียวก็เอาวะ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ เอาไปป่นใส่กันกับเห็ดแป้งเห็ด ทานพอดีละจ้ะ งามบ่ งามเนาะจ้ะเนาะ อีหลีเด้แจ๊บมาย่างเล่นซื่อๆเด้เนี่ยมื้อเนี่ย นั่นได้เห็ดละโงกพะนะ <laughs> เนี่ย อันนี้เด้อจ้ะใต้ต้นยางนาทั้งนั้นเลย ต้นยางนาที่ว่าเห็ดละโงกเหลืองออกจ้ะ เมื่อกี้ที่แจ๊บเก็บมาเมื่อกี้น่ะเห็ดละโงกเหลืองดอกหนึ่ง ใต้ต้นตรงนี้ต้นไม้ต้นนี้ มือดำเนี่ยเก็บเห็ดทาน จ้ะมันเป็นต้นยางนาจ้ะใหญ่แล้ว แต่ว่ามันบ่ได้แต่งกิ่งอันนี้เห็ดอีหยังเนี่ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องแจ๊บพ่อเห็ด เห็ดอีหยังหือ เห็ดเบี้ยเห็ดเบี้ย กินบ่ได้ น่าจะเป็นเห็ดละงากอุ้ย เห็ดละงากมาอยู่ในสวนได้จังได นี่เห็ดละงาก นี่ละจ้าสวน ที่ว่าเก็บเห็ดให้เบิ่งทุกๆคลิปนะจ๊ะนี่ข้างถนน ข้างถนนที่ว่าเห็ดละโงกเหลืองออกนะจ๊ะตรงนี้ตรงปลายมีดนะจ๊ะ ตรงเนี้ยตรงที่เห็ดละโงกเหลืองออกนะจ๊ะ ออกเป็นพืชอีหลีเด้อจ้ะในคลิป ออกคักออกง่ายอีหลีจ้ะ เดี๋ยวมือหลังที่ว่ามีเห็ดเดี๋ยวชี้แพนกล้องให้เบิ่งเนาะจ้ะมันออก นี่แท่งน้ำที่หน้าถ่ายคลิปล่าสุดมันออกตรงนี้จ้ะแท่งน้ำนี่ออกตรงนี้ เห็ดเหลืองออกตรงนั้น แท่งน้ำเอาไว้รดน้ำต้นไม้จ้ะ จ้าพี่น้องมื้อนี้แจ๊บกะขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้ากับเห็ดหน่อยๆซ้ำนี่ล่ะได้ล่ะ นี่โอ้ยไปแล้ว เห็ดหน่อยอีหลี นี่ซ้ำนี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ เห็นน้ำกันบ่เนี่ยซ้ำนี่ล่ะจ้าเห็ดละโงกดอกเดียว เห็ดละโงกกับเห็ด ทานเน่า <laughs> นี่จ้าโอ้ยยุงกัดหู กะโชคดีจ้าได้เก็บเห็ดละโงกอยู่ นี่มีดอกเดียวจ้าบ่โฟกัสเนาะ จ้ะ กะจั่งใดถ้ามักคลิปแจ๊บกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Jab's Channel เด้อจ้า กดติดตามให้แจ๊บหน่อยเด้อจ้า เดี๋ยวถ้ามีเห็ดแจ๊บกะสิมาถ่ายให้เบิ่งคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้เห็ดน้อยแน่แต่กะได้เบิ่งบรรยากาศสวนเนาะจ้า แล้วกะได้เว้านำแจ๊บไป แจ๊บก็ได้เว้านำพี่น้องไปในโตเนาะ ได้อธิบายไปในโตเนาะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้แจ๊บขอตัวลาไปก่อน ได้เห็ดระโงกดอกเดียวจ้าพี่น้อง ดีใจหลาย คำว่าอยากเก็บเห็ดเนาะจ้ะ คนอยากเก็บเห็ดก็ส่ำนี่ล่ะ ได้เก็บเห็ดแล้ว เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนค่ะ ติดตามแจ๊บหลายๆเด้อจ้า Jab's Channel จ้า สวัสดีจ้า